เกษตรจังหวัดเกี่ยวกับการ
เกษตรอำเภอ
อ้าวไป
ถ้าฝนไม่ยิ่งก็ได้เรื่อย
อ๋อเลยตาบายเม็ด
เอาปลูกเลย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 ครับ
เนี่ย เจ็บ
เชิญเลยครับ มาตาบอได้ตกล็อก
เนี่ยฝั่งนี้ก็มีครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็มี
นี่ฝั่งนี้มีครับ เล็ก เล็กว่าวันเย็นไปถึงมาเทศกัน
มาละเราไปเลยมาอย่างนี้ไม่ตกอย่างนี้มานี่
โปรติดกันได้เหรอ
ได้ไม่เพื่อน
มันเตะกันนี้
ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปโปรติดกันมั้ง
ไม่เอา
ก็จมโกน
เอาจ้ะ เอานี่เร็วอีก2 เดือนครึ่งคอยมาเก็บลูกไปขยายฟันโต
วางลงไปเลย อ๋อคุณไหมกดไว้นะ นะ เอาไปแล้วมาเด็กก็เลยใต้จัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนต้องกัด
ผมขี่ไปจนไปไหนบอกวันนี้เนี่ย ออกไปถึงเขาเดินตามนั่งกันทุกคนนี้
ผมว่าอย่างตรงเลย
ไม่เร่งไม่เลย
ตัวกัน จะมาแบบกันนะจะปลูกเก่งน้อยเงิน
ครับ20 บาทนะ เนียน ใส่ถุงเงินถุงจีนนะ 10 บาทนะ
ไม่ โอ้ ฝักทำถึงใส่ในแก้วมือ
เอาปักเลย
ขึ้นโอ้ขึ้นทะเบียนดูกันเลย ลมได้ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหลาย
กัญชากับตม
เด็ก นี่ นะครับให้กับประชาชนทั่วไป ได้ออกไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจะเริ่มใช้ที่โอนนะครับก็มีนโยบายในเรื่องของการส่งเสริม
เอาลงลากันนะ
เพราะว่าผมต้องมีหลักฐานกันผมต้อง
ทีมงานออโต้โม่เลยทีมงานออโต้
บันนี้ทบันนี้ทบันนี้ทบันนี้โอเค เดี๋ยวไป
นี่ก็ได้
ครับวันนี้นี่ทาง สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกระบี่ นะครับได้ จัดหาต้นกล้าฟ้าทะลายโจรมานะครับจำนวน 1,000 ต้น นะครับเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปนะครับได้เอาไปปลูก ไว้เป็นพืชสมุนไพรประจำครัวเรือน นะครับอย่างน้อยๆฟ้าทะลายโจรก็เป็นพืชสมุนไพรที่สามารถที่จะ ป้องกันรักษาโรคได้หลายชนิด นะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์ณวันนี้ก็คือในเรื่องของการแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับซึ่งก็ระบาดกันอย่าง รุนแรงในขณะนี้ นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยยับยั้ง เชื้อตัวนี้ได้ นะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับเล็งเห็นความสำคัญในตัวนี้ประกอบกับทาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ มีนโยบายที่จะให้พืชสมุนไพรนะครับไม่เฉพาะฟ้าทะลายโจรพืชสมุนไพรตัวอื่นด้วย อาจจะส่งเสริมให้เป็นพืชทางเลือกอีกตัวหนึ่ง ให้กับพี่น้องเกษตรกรครับเพื่อที่จะให้ ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ได้ใช้ประโยชน์ทางด้านการรักษาโรคต่อไปนะครับวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับก็ได้จัดหามาเพื่อที่จะสนองนโยบายตรงนี้นะครับก็ได้แจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็จะจัดทำเป็นแปลงขยายพันธุ์ฟ้าทะลายโจรไว้บริเวณสำนักงานนะครับเพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับไว้กระจายพันธุ์ต่อไป